อ้าวโดดทำไมวะ คิดอะไรของมัน โดดโดดตันตันโดดทำไมวะ ตกใจเฮียเล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้กูตกใจมึงโดดเนี่ย
Let's talk about your
มีลางว่าโคโค่จะตาย
อยู่ไหน
อ้าว
อ้าวตายจริง
<laughs>
มีค่าเท่ากันมีค่าเท่ากันมีค่าเท่ากัน
เอ้า
<laughs> ตีคิว
Your bottom tower is under attack.
ขำว่าอะไร
เข่าไอ้สัส มันไม่ค่อยเฟลไง
Don't let your middle tower fall.
เฮ้ยแต่น้องโคตรเก่งน้อยทัดโคตรเก่ง บอกเลยโคตรเก่ง เก่งแบบว่าน่าจะ 6K ก็ว่าได้นะ ของ กลางรอแป๊บนึงได้ปะล่ะ เคอเรียด้วยเนี่ยโอ้โหได้ทั้งเคอเรียได้ทั้งอะไรเลยเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิมึงเอาดิไอสัตว์มึงเอาดิ
มีปะ ไม่มี
เนี่ยผมสามารถใช้น้ำพุใส่มันเลยก็ได้นะเว้ย ถ้ามันอยู่บนต้นไม้แล้วผมเห็นอะ ดันป้อมแม่ง
มิด หาพวกก่อน โอ้เข้าไม่ทันว่ะ
มาน้ำหมด
กูเปลี่ยนละเปลี่ยนสโลแกนแล้ว
Your top tower is under attack.
บนฟรีเหรอ
Let's talk about your top tower.
โบนนี้มันคลิงจริงว่ะ
ดับเบิล
เอาเลยเก็บเลย
You really should look at your bottom tower.
โบนแม่งคิงเกินไปว่ะ
On this brigantine.
A light.
แทบหัก
<laughs> เหี้ยลิงกระโดดหนีเลย
เออมันชอบโดดมั่วๆไงไม่รู้มัน
นู่นเห็นแล้วอยู่ข้างหลัง สีชมพูอยู่นี่ อ้าวตายดิ
เฮียโดนดีนายฟรีอะไรของกูเนี่ย โมโหละดีนายใช่ไหมมึงเสียค่าชดใช้มาเลย
อ๋อทำเข้มเดี๋ยวนอนเองเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเฮียแม่งมีวินวอล์กไอ้เฮียหมด
มีใบบงใบก็ไม่มี ใบก็ไม่มีจะไปเอาเขาไง
ซื้อดัตไงเดี๋ยวรอก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งใบ
ดิสรับเลยเหรอ
เออไม่งั้นไอ้เหี้ยจังได้กลับมาที่เดิมแน่ แม่งใบช่วยเพื่อนอ่ะแล้วแม่งก็ตาย โคตรรักเลยมึงจะรักเพื่อนมึงไหมนะ
มาซ้อนแล้วเหรอ
It looks like Dire fortified their structures.
ยังไม่ได้ตุ๋ยใครเนี่ยบอกตรง มัวทำหาอะไรก็ไม่รู้
The enemy's bottom tower is down.
เฮ้ยเคเลีย
เฮ้ยโบนแย่งของอีก
เอาเลยเอาเลย
โอ้โหดูดิ
เอาเลยเอาเลยเคเลียโทษโทษโทษ
โอ้โหมันตีตั้งนานลดแค่นั้นนะป้อมบน
กูเนี่ยโดนมันดีนายเนี่ยเฮียอายชิบหายเลย ลาวสัตว์ไปให้มันดีมานาย แทนที่จะหลอยมัน ใช่ป่ะช็อตเมื่อกี้ต้องหลอยมันก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยค่อยเอา
ระยะของปืนอะมั่วซั่วมาก มันไม่ใช่กว้างๆแบบเมื่อก่อนแล้วอะ กะไม่ถูกเลย
ปืนอะไร
ท่าสามผม ไม่มีมานาไม่มีมานา
Your bottom tower is under attack.
เอ้าจะกดแดกไม้ไปกดใช้วาร์ปซะงั้นอะโอ้โหฉลาดฉลาดจริง
Your bottom tower is under attack. I don't think you want that to happen.
ๆมันมาแอบทำอะไรตรงนี้วะมาเก็บรูนเนาะอ๋อทำเข้ม
Your bottom tower is under attack. The enemy's middle tower didn't know what hit it.
โบรนต้องคลิงนะครับผมณจุดๆนี้โบรนต้องคลิง
You really should look at your bottom tower. Radiant structures are fortified. Your bottom tower has fallen.
โอ้โหโคตรมั่วซั่วเลย
โอ้โหใบจะถึงแล้ว ขอใบก่อนได้ปะ <laughs> เดี๋ยววิ่งไปรับเดี๋ยววิ่งไปรับใบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว speed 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 ใบแรกต้องฆ่าลิงให้ได้นะครับ โอเค
มานาไม่พอ
แม่งเยอะว่ะข้างบนมีอะไรบ้างวะไวเปอร์มีโลบ็อกเจ็ดเคน่ากลัวสัตว์
ไวเปอร์โรบอกสายคิดอะไรเนี่ย
สุกแล้วมันก็ต้องโลบ็อกมากันก่อนเพราะว่ามันตัวมันตีแรงอยู่แล้ว
ไงวินวอล์กไล่ฆ่าเลย
มันก็ต้องอย่างนั้นป่ะ
มันโลบงโลบอกโอ้โหตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
มดมามดมามดมดมา เฮ้ยทำไมเจอแต่อ่อนๆวะเดี๋ยวนี้ เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราเก่ง
combo นะครับแรมซี่กับ ReDusTro นะครับ สำเร็จหรือไม่นะครับช็อตแรก complete นะครับ mission combo นี้นะครับ เกียติดวง รักเพื่อนดิรับเตอร์นี่รักเพื่อนหลายรอบนะ
เออมันรักเพื่อนชิบหายอ่ะ โคตรรักเพื่อนเลยรักเพื่อนจนตัวเองตายแทนอ่ะ แม่งหวัง carry ไว้สูง โอ้โหกูเสี่ยวเลย
ลิงลิงลิง
เล่นแม่งเล่นแม่งเลย นี่ไง เอามันอีกเอามันอีก โอ้โหมันปั่นมันปั่น <laughs> เซียนเซียน
ปั่นอย่างนี้ปั่นอย่างนี้ก็โดนนิ่ม
เซียน เซียนจริงๆเก่งเหลือเกิน โอ้โหอันติว้าวโชว์อีก
นึกว่าไม่ได้อุตส่าห์ช็อต
แม่งอันติว่าวโชว์ด้วย
The enemy's middle tower has fallen. The frost of war creeps even closer.
เดี๋ยวก่อนมดเหรอมดใช่ไหมไอ้สัส มดไอ้เหี้ยมดนี่หลายทีแล้ว
Dire Snow fortified their structures.
มดนี่หลายทีแล้วมีลิงเคนยัง ไม่มีลิงเคนด้วยมึง bye bye แล้ว
<laughs> คีปหรือฮีโร่เนี่ย
bye bye แล้วมด
The enemy's middle tower won't be making any more appearances.
bye bye เลย ภาพนี้ bye bye เลย โอ้มดนี่ creep จริง bye bye ละก่อน
มีใครตายไหมโอ้โหไม่ตายกันสักคนเลย กี่นาที2 นาที
ทำไม <laughs> ผมอยากเข้าไปฆ่าจังได้เปล่าอ่ะจังแม่งฟาร์มอยู่เนี่ย เห็นปะเป๊ะเลย
Your top tower is under attack.
มันไม่มีคลิปให้กูแดกไม่ใช่หรอก โอ้โห double damage อีกใครซวยวะเนี่ย เอามึงก่อนแล้วกันรักเพื่อนไอ้สัตว์ ว่าที่นี่ดีกว่า นิ่มดี ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องกรุบกริบ
เดินไม่ทันมัน เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มัน .A มันเอาตี้มันให้เจอง่ายยังอะเพราะอะไร ฮะโกะ
หืม
มันง่ายเหรอ
โอ้กูเสี่ยวเลยตอนนี้ <laughs>
ทำไม ทำไม ทำไมเสี่ยวไงอะ
ไม่มีอะไรหรอก
โอเค
เรื่องมันผ่านไปแล้ว
<laughs> โอเค เราหลอกเดโซมางั้นจริงๆแล้วต้องสกาดี้นะครับ เราไม่ชอบออกเดโซอยู่แล้ว
ต้องสกาวาไรตี้ใช่ไหม
ไอออกสกาดี้ ผมไม่จับตี้ฟาร์มว่ะ
ทำเป็นโชว์ยิงแรงอีกแล้ว
อะไรวะกูก็ยิงปกติว่า
<laughs> เออเล่นง่ายขึ้นเยอะ
เอ้ยดู OS มันไอ้นี่อย่างขยี้จอห์นวิกนะ เจ๋งว่ะ ชอบว่ะเฮ้ยเฮียลืมเปิดไฟเหรอวะเนี่ยกู
นก เอ้ย ไม่ใช่นก มด มดฉัตรชัย จะเข้ามานะเว้ยเอ้ยข้างหลังข้างหลัง ไวเปอร์หมีลาด
ไวเปอร์เพชรสุพรรณเหรอ
Tower has fallen.
ไวพจน์เพชรพืช
แฮ่
<laughs> ไอ้ตามไม่อยู่ไอ้ห่าไปไหนวะ
อยู่พี่
โหแล้วเงียบเลย
นั่งดูเขาจัดแผนลิเวอร์พูลอยู่
ทำไม โหไปดูทำไมทีมนึกว่านั่งดู
ฟีฟ่า
ReDusTro เข้มข้นอยู่
โอ้ยดีลาโต้เข้มข้นอยู่แล้วไม่ต้องดูหรอกดูไปก็ชนะ
เข้มข้น เข้มข้นอยู่เลย
เชียร์ไปก็เสียเวลา
โอเค <laughs> เปิดไว้ดิ
ยังไงก็ชนะ
เปิด
ก็เปิดอยู่นะพี่ผมเปิด twitch ไม่ได้ไง
เออว่ะ
เปิด twitch แล้วมันกระตุกอะไรไม่ได้เปิดเปิดแต่ Facebook อะ
เฮ้ยโทษ <laughs> อุตส่าห์ฉีด <laughs> เฮียอุตส่าห์ฉีด
สับกูมาอยากโดน
เปลี่ยนละต้องเปลี่ยนไอเทมละ
นั่นแหละ ดูด้วยกูมากับใคร
กูไวกว่าจะมาอันติกูไวกว่า เดินติไม่ทัน แม่งอ่อนอย่างวะ แม่งอ่อนเกินไปแล้วล่ะ
อ๋อ
นี่ ตัดเด้
The enemy's middle barracks
ถือ เกมเลยพี่ถ้าแม่งพี่จะไม่ตายอย่างนี้
I like where the enemy's middle barracks have fallen.
ออกบิงมาแล้วนะ
Your top tower is under attack. Let's talk about your
ยิงเข้นแล้วเว้ย ยิงเข้นแล้วว่ะ
ถีบกระทาผลักตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ได้เหมือนเดิม
ได้เหรอ
ก็เหมือนฟอร์สตาร์อ่ะ
ได้เหรอ ลองเดี๋ยวพี่เกิดมาพี่ลองเลย
ได้
ไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วแหละ โอ้โห
Let's talk about your
เลวโคตรเลว
ทำไม
There's no more top tower.
แรมซี่ตีใกล้ตายแล้วผมเรียกกลับมาผมไม่ได้เรียกหรอกมันหมดเวลาพอดีแล้วผมก็เลยปั้งเข้าไปเลยตายห่าเลย มันหมดเวลาพอดี
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน
จบแล้ว
ไม่ไหวก็ฝืนเย็ด
ไปนอนได้แล้วเกมมันจบแล้วเนี่ยปิดไฟนอนเถอะ แค่นี้ก็รู้ผลแล้วเปล่าวะ
วอร์ดว่ะตรงนี้วอร์ด เฮ้ยอ๋ออยากได้โลรู้แล้วอยากได้อะไรโ อ้ไม่ทันละ
Radiant took down Roshan. I trust there was a good reason.
จะจับกูเว้ยอดแดก
ตัวอะไร
เพียบตรงเนี้ยเพียบ
มีเรื่องมีเรื่องเอ้ยมีเรื่อง โอ้โหแม่งเห็นแม่งมีวอร์ด มีวอร์ดจริงด้วย มันมีวอร์ดข้างบนนี้
เจ็ดแม่เจมกู
เฮ้ยเฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมเป็นเสี่ยวมาซื้อกับข้าว
เจมกู
ผมเป็นเสี่ยวมาซื้อกับข้าวให้แม่ ครับ
Back out there.
ผมไม่เกี่ยว
เอาเด้
The enemy's top tower has fallen. Deny that.
นี่ไง ใครถือเจมไป
แม่งเอาเจมกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจางไอ้เหี้ยจาง
The enemy's bottom tower is gone. You did the right thing.
ไอสัตว์อยู่ไหนวะ เหี้ยผู้สาววิ่งมาหาข้างหลัง
The enemy's bottom barracks have fallen.
เจอแล้วเจอแล้ว จังเจม
Yes.
เจ็ดแค่กระหึ่มกระหึ่มกระหึ่มกันใหญ่เลย
บายแบ็ก
โอ้ยแม่งไม่ทันห่าแม่งวาร์ป
Dire have fortified their structures.
มาทำไม่พอ ตรงนี้มีวอร์ด ทำเข้มซื้อวงซื้อวอร์ด
The enemy's top tower had to go.
<laughs>
ทำเป็นเฟี้ยวอ่ะ
The enemy's top barracks
ไอ้เหี้ยไม่มีเจมไม่ซื้อดีกว่า
gone. Enemy's top barracks drop like some you now have mega hot thing.
มดออกไอ้นี่ว่ะ มดออกไฟฟ้าว่ะ อะไรวะมดเล่นอะไรของมันวะ มดออกไอ้น่ะไฟฟ้าโก
ใส่ยิงใส่ยิง ไปเอาของก่อน เดี๋ยวไม่เท่
ไม่ทันไม่ถึง
อะไรในคิวไป60ตัวยังไม่ end game อีกเหรอพี่
เฮ้ยนี่เราเล่น custom map ปะเนี่ย
เลี้ยงนี่หว่า พี่เล่นเอาคิวแล้ว
เอาอันนี้ก่อน นี่ท่าแรกเบลเลอร์ <laughs> แม่งหาโคตรใหญ่เลย
เป็นไรทาเลนต์เหรอ
เออทาเลนเวล25โคตรใหญ่อะ เนี่ยใหญ่เท่ารูที่ป้อมบุบลงไปเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
ใหญ่เท่า เออ ใหญ่จริง โอ้โหตายหนึ่งผมตายหนึ่งตัวแล้วอะพี่
เท่ากันเท่ากัน
ผมตายตั้งหนึ่งตัวนะ ปกติตายน้อยกว่านี้นะ
คนส่งมันดี คนส่งมันดี
ไออันเนี้ยเท่แล้วนะแต่ทำไมมันต้องหน้าขาวอ่ะ อ๋อร่างธรรมดามันก็เป็นหัวกะโหลกเลยนี่หว่า
อืมใช่